ค่ะพร้อมด้วยดิฉันค่ะนางสาวชัญญาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารโดยการขับเคลื่อนวันนี้เรามีหลายหลายหน่วยงานมาร่วมกัน ท่านที่ห้าค่ะ ท่านที่เจ็ดที่เจ็ดสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดที่เก้าค่ะท่านเทิดชัยวิสวัสดิ์
ไม่ค่อยดีเลือด
หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุตรดิตถ์
เลือดจางไหม
สาขาอุตรดิตถ์ค่ะ ต่อไปค่ะท่านจิรายุพุทธเมืองนายช่างชลประทาน
เดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยน้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยเปี่ยมด้วยพระเมตตาด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
านุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่ทรงทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุณาธิคุณที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
ชาวอำเภอลับแล ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ มีความยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติ
ชา ชาดานนท์ เก็บภาพรวมอีกหนึ่งรูปนะคะ ครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารค่ะ
มาแจกด้วยใช่ไหม
เอามาแจกครับเอามาแจก
อ่าดีแล้ว
เรามีโฆษณาอันนี้สมัยใหม่หน่อยครับ
ครับ
เอา
ถ้าเรากู้เงินไปจริงไหม
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
ที่มันมีกรณีปัญหากันว่า ปลอมลายเซ็นกู้เงินอะไรเงี้ยถ้าเรามีแอปแบบนี้มันก็จะง่ายขึ้น
ครับ
ผมเป็น